สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทางช่อง อ่ะ แม่ครัวพารวย พาพี่น้องมาตามเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเซียนบุรีรัมย์งวดที่แล้วหลุดไปเนาะค่ะพี่น้อง เข้าแต่เก้าหกเนาะค่ะเก้าหาบ่มีพี่น้อง ส่วนข้างล่าง เพิ่นวิ่งว่าเพิ่นดับเก้าดับเก้าล่างแต่ไปขึ้นบนเด้อค่ะพี่น้อง ดับเก้าล่างขึ้นบนล่างบ่มีตัววิ่งแต่จับคู่ให้มีสองหาสองหนึ่งหาหกหนึ่งหกตัวกันหกสองอ่ะถือว่าหลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อถือว่าหลุดไป เพราะว่าไม่เข้าเนาะค่ะเนาะจับคู่มีหกเก้าเลขออกห้าเก้าเก้าห้าอ่ะพี่น้องตามต่อเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะตามต่อ FC ขอมาหลายตามเซียนบุรีรัมย์ให้แน่อ่ะมื้อนี้เป็นโอกาสดีเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวกำลัง ต่อสายอยู่กับเซียนบุรีรัมย์เด้อค่ะพี่น้องฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
เอาโทรศัพท์บ่ดังกะติดไป
<laughs>
โอ้ย เอางวดที่แล้วเฮาหลุดไปเนาะพ่อเนาะ
รถครับ
หลุดหลุดหลุดพ่อหลุดเพราะว่าเขาแต่เก้าเม็ดเดียวเนาะพ่อเขาเก้าหกหกเก้าแต่หลุดไปแต้มหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
งวดที่แล้ว หมดแต้มหนึ่ง
แมนเฉียดแต้มหนึ่งแต่ว่าหลักร้อยกับเขาหลักสิบกับเขาขาดหลักหน่วยเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ครับ
โอ้ยเฉียดไปเฉียดไป
เอาวันนี้วันนี้ผมจะทิ้งพักชั่วคราวก่อนสูตรนี่เพราะมันผิดผิดถูกถูกใกล้เคียง
เนาะพ่อใกล้เคียง
อันนี้ไปให้เน้นไปเลยสามตัวสามตัวไปเลยงวดเนี้ย
ถือว่าเฮาใกล้เคียงบ่ได้เงินดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ใกล้เคียงแต่บ่ได้เงิน
แม่นอ่ะพ่อเอาสูตรใหม่เนาะพ่อเนาะ
ลองสูตรใหม่ดูมั่ง
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวให้ลูกเขียนกันเด้อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเฮาอันบ่มีเวลาอะไรจนได้อัดทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนาะพ่อเนาะ
ครับผมสองทุ่ม
อ่ะ อ่าต่างคนก็ต่างมีภาระเนาะพ่อเนาะ
มีภาระเยอะทำงานมาก็มางานศพอีกกัน
อ่าโอ้ย
เลย ยุ่งดิ่งเลย
ค่ะขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อเด้อที่คิดนำ FC เนาะค่ะที่คิดนำแม่ครัวเนาะค่ะบุรีรัมย์ อากาศร้อนบ่พ่ออยู่พุ่น
อุ้ยร้อนครับผมอยู่ไม่ได้เลยอาบน้ำวันรอบสองรอบ
อ่ะเป็นเป็นมีวิ่งมีหยังบ่พ่อ
วิ่งมีมี เลขสี่
เอาเอาเป็น อ่าเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมบ่
ไม่ต้องหรอกครับเอาในเลยเพราะว่าอะไรมันคนละสุขกัน
อ๋อมันมันมันคนละสูตรเนาะ
ครับผม
วิ่งบนบ่พ่อวิ่งบนหรือวิ่งล่างสี่นี่
วิ่งบน
อ้ามักคือกันกับแม่ครัวละเว้ยบาดนี่
วิ่งบนสี่
สี่ เม็ดเดียวบ่พ่อ
สี่เม็ดเดียว
โอ้ บน วิ่งสี่เม็ดเดียว
จะคู่สามตัวไปเลยสามตัวสามหาง สามชุด
มีชุดสามตัวป่ะพ่อ
ครับผม
โอเคอ่ะจัดมาเลยค่ะ
สี่แปดหก
สี่ แปดหกค่ะพ่อ
สี่เก้าหก
สี่ เก้าหกค่ะ
แปดเก้าหก
แปด เก้า ค่ะพ่อ
สามหางแล้วทีนี้ตัดสองตัว
ค่ะ
มีแปดหนึ่ง
มีแปดหนึ่งบ่พ่อ
ครับผม
แปดหนึ่งค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
แปดหก
แปดหกค่ะ
แปดเก้า
แปดเก้าค่ะ
เก้าหก
เก้าหก ค่ะ
เน้นไปที่แปดหก
เน้นมาที่แปดหกค่ะพ่อ
เก้าหก
เก้าหกค่ะ
จบแล้วหมดแล้วเน้นสองหาง
สี่ทำไมพ่อต้องไปวางที่หลักร้อยพ่อ
เพราะสี่มันมาหลักร้อยต้องเอาสี่ไปก่อนเพราะนั้นมันหลักไม่ไม่ไม่ประจำหลักนั่น
อ๋อ พ่อวิ่งวิ่งสี่นี่พ่อเอาไปจับที่หลักร้อยเลยแม่นบ่
เก้ามีหกกัน กับสี่หลักร้อยเลย
พ่อบ่จับหน่วยสิบ
บ่จับก็
อ๋อหน่วยสิบนี่คือมาแปด เก้าหก
มาแปดมาเก้า
แปดเก้าหก
ใช่ใช่ใช่
หน่วยสิบของพ่อเนาะ อ๋อ อ้าวล่างนี่พ่อพ่อล่าง
อันนี้ กันบนล่างเลยกันบนล่าง
อ๋อเป็นบนล่างเลยบอกพ่อ
ครับผม
ระหว่างแปดหนึ่งแปดห้าแปดหกแปดเก้าเก้าหกนี่เป็นบนล่างนะพ่อเนาะ
บนล่าง
โอ้
อย่าลืมดับเลขเจ็ดวันนี้
ดับเจ็ดดับล่างหรือดับบนพ่อ
ดับล่างดับล่าง
อ้าว
เลขไม่น่าลงทุน
พ่องวดที่แล้วดับดับเก้าแต่ว่าไปขึ้นบนเนาะพ่อเนาะ
เลขเจ็ด ดับดับดับมันอยู่แล้วขึ้นบนบนไม่เกี่ยวไปบนได้
ดับ ไปบนได้ตัวนี้ดับเจ็ดล่างเม็ดเดียวเนาะ
เม็ดเดียว
โอ้ยลูกคนชื่อ
ดับสิบหน่วย
ดับสิบหน่วยเลยเนาะ
ครับผม
สิบหน่วยดับหมดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับ เจ็ดเด้อค่ะ สูตรของพ่อเคยดับอยู่เนาะพ่อเนาะ พ่อดับมานี่อยู่เลย
ดับ เอาอยู่เอาอยู่
ค่ะ อ่ะ กะให้ FC คิดว่า กองสลากไม่มีเลขดับแต่ว่าถ้าพี่น้องมักกะจัดบ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
แต่ว่าพ่อเฮ็ดไว้คือว่าเลขไม่น่าลงทุนเฉยๆเนาะพ่อเนาะ
ไม่น่าลงทุน
ค่ะเอา
เลขไม่น่าลงทุนแต่ก็เอาอยู่ทุกงวด
ค่ะ ค่ะ เอาพ่อ ระวังสามคู่นี่พ่อจัดทอๆกันเลยบ่พ่อเป็นบนอ่ะสี่แปดหกสี่เก้าหก แปด
เน้น
เก้าหกนี่
เน้นอยู่ เน้นหนึ่งสามหางนี่แหละก็ไม่แค่สามหาง
เนาะพ่อเนาะจัดพร้อมกันเลยสามหางเลยเนาะ
ครับ สามหางเลย
แต่ว่าสองคู่นี่ง่ายๆว่าหน่วยสิบนี่คือพ่อเล่นแปดเล่นหกเล่นเก้าเด้อพี่น้อง เบิ่งดีๆแต่ว่าพ่อมักที่สี่ที่หลักร้อยพ่อก็เลยเอามาวิ่งแม่นบ่พ่อ
ครับผม
อ๋อค่ะค่ะเอารอบนี้พ่อมาแปดพ่อวิ่งหลักร้อย แต่ว่าน่าจะเป็นสูตรใหม่บ่พ่อนี่
สูตรใหม่ครับผมสูตรใหม่
อืม
ลองสูตรใหม่ดูมั่งเป็นยังไง
สูตรสูตรนี้เคยเข้าบ่พ่อคือจังได
เพิ่งทำเพิ่งทำใหม่แต่ทำวันก่อนมันก็เข้ามั่ง แต่วงวงมาแล้วหลังวันนี้
อืม อืมก็เลยเอามาลองให้ FC พิจารณาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับลองพิจารณาดูว่างวดนี้มันจะ มาตาม
อ่า ค่ะ เฮาพิจารณาเบิ่งซะก่อนเฮาบ่ทันลงทุนก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อเพราะว่าสูตรนี้มันเป็นเพียงคลิปแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่า
ว่าคลิปแรก
ค่ะ
มันอาจจะผิดหรืออาจจะเข้ามาเลยก็ได้
ค่ะอาจจะผิดหรืออาจจะเข้าเราก็ยังไม่รู้นะพ่อเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นสูตรใหม่ของพ่อเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะพี่น้องเด้อ
ครับผม
ค่ะอ่าขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อเด้อที่ให้แนวทาง FC ทางช่องเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะอ่าพ่อให้อ่าแม่ครัวกับให้พรว่าพ่อเดินทางไปใส่ให้แคล้วคลาดปลอดภัยบ่ว่าไก่ว่าไก่เด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ค่ะค่ะขอให้พ่อโชคดีใส่วันที่หนึ่งมีนาคมเด้อพ่อเด้อ
ครับครับขอบคุณครับเป็นครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะค่ะ อ่ะพี่น้อง เซียนบุรีรัมย์มาแปลกเด้อค่ะงวดนี้ อ่ะธรรมดาแล้วเซียนนี่สิวิ่ง หลักหน่วยสิบแต่ว่าพอมั่นใจ หลักร้อย สี่เม็ดเดียวมาแน่นอนเพิ่นว่าเด้เพิ่นว่ามั่นใจหลักร้อยเพิ่นก็ได้วิ่งมาที่สี่แต่ว่าหน่วยสิบมีแปด มีเก้ามีหกเด้อค่ะพี่น้องอ่ะ พิจารณา ก่อนลงทุนทุกครั้งมักกะจัดบ่มักกะทัดไป ทุกอาจารย์มีเข่ามีหลุดมีออกเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะเปลี่ยนสูตรใหม่เด้อค่ะสำหรับเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ เอามักชอบคลิปนี้ก็ไลค์ก็แชร์กดติดตามกระดิ่งหัวใจแม่ครัวในเด้อพลอยพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้สวัสดีค่ะ